ปลูก
ให้ใครชิมหลายๆคนที่มาเที่ยวเขาบอกโอ้โหฝรั่งนี่อร่อยมาก ขนาดคนไม่เคยกินฝรั่งนะเขาบอกเขาไม่กินฝรั่งนะเขามาเที่ยวสวนผมเฉาะให้เขา
อืม
คนเดียวหมดจานเลย หลายคนเลยที่บอกไม่ชอบฝรั่งเนี่ย
อืมชอบทุกลายเลย
ชอบทุกราย
ประทับใจ นำฝรั่งหงเป่าซื่อ
เป่าสือครับ
มาเป็นคนแรกๆหรือคนแรก
คนแรกๆเลยครับ
แรกๆเลยนะ
ครับ
เริ่มยังไงตอนแรกครับ
ปีนี้เป็นปีที่8แล้ว
ปีที่8แล้ว
ครับ
ตอนแรก คือคิดอะไรยังไงมีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้นำพันธุ์นี้เข้ามา
ก็คือผ มเห็นเป็นสีแดงและเม็ดมันน้อยไง
อืม
ไม่ใช่ไม่มีเม็ดนะมีเม็ดแต่มันน้อย
อืม ครับ
และมันรสชาติจะไม่มันจะอร่อยกว่าจิมจูอร่อยฝรั่งทั่วไป
อืมครับ
แล้วมันจะกรอบ เนื้อจะกรอบแล้ว
อืม
รสชาติอร่อยมากเลยใครกินก็จะติดใจทุกคนน่ะนะใช่
อืม ช่วงแรกที่นำเข้ามานี่พันธุ์นี้อย่างเดียวหรือมีพันธุ์อื่นด้วยครับ
พันธุ์สวยมี่เริ่มแรก
เริ่มแรกเลย
สวยมี่
มาพร้อมกันไหม
มาก่อนนิดนึงสวยมี่
อ๋อ
มาก่อนประมาณเดือนหนึ่ง
มาจาก
ไต้หวัน
ไต้หวันตรงๆเลย
ใช่ ตอนนี้
บินตรง
ผมก็ให้เพื่อนไป
แล้วรุ่น ให้เพื่อนไป
สวยมี่ให้ไปสองที่แถวสัมพานกับบ้านแพ้วแต่ไม่ต้องบอกร้านก็ได้นะ
อ๋อ อ่าครับครับครับ
ให้เขาไปตอนนี้ผมเก็บสีแดงไว้
สีแดงไว้
ปี
เพราะว่าประทับใจส่วนตัว
เดือนที่สอง
<laughs> เห็นสีแดงแล้วชอบ
เห็นสีแดงเม็ดน้อยด้วย
อ่า
และตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้กินลูกเลย
อืม แล้วยังไงต่อมาปลูกกี่ต้น
นะ มาปลูกตอนแรกผมนำเข้ามา50ต้น
อ่าครั้งแรก
ผมแบ่งให้เพื่อนไป20
ครับ
แล้วก็ ที่สัมพันธ์20แต่คนนั้นเขาไม่ทำกิ่งที่ลพบุรีก็ไม่ทำกิ่ง
อ่าอ่า
แต่ลพบุรีบอกได้เลยมนตรี
อ่าเพิ่งคุยเมื่อกี้ <laughs> ครับ
<laughs> นะ ใช่ มนตรี20กิ่งแล้วผมก็เก็บไว้ประมาณตอนนั้นใหม่ๆผมไม่กล้าปล่อยเพราะอะไรคือปลูกใหม่ๆดอกมันร่วง
อืม
เราไม่รู้วิธีการ
อืมครับ
คือดอกมันร่วง เราก็เอ๊ะ อากาศบ้านเรามันคงจะไม่ได้แล้วมั้งฝรั่งตัวนี้ผมก็ลองไปเรื่อยๆตอนนี้ไปตัดกิ่ง
อืม อืม
หรือลองตอนดู
ครับ
ว่าจะขยายนิดพอมันติดไม่มากอะเริ่มอร่อยเอ๊ะแล้วก็ขยายปุ๊บ
อืม
พอคือฟั่นยอดเสร็จมันก็แตกข้างๆมันก็เริ่ม แตกดอกยอดพอยอดใหม่ปุ๊บ มันก็เริ่ม ติดลูกแตกใหม่คือม่วงตัวนี้ต้องโน้มแล้วก็ตัดกิ่งมั่ง
อื
ตัดยอดมัน
ม
ถ้าทำต้นนะ
ฝรั่ง
ทำลูกนะ
อืม
ตัดแต่งแล้วปุ๋ยต้องเยอะหน่อยปุ๋ยต้องถึงเขาหน่อย
อืม อืม
ดอกเขาจะไม่ค่อยร่วง
อืม
คือตัวนี้ออกดอกเต็มต้นเลยบางทีมันร่วงมันติดไม่เยอะ
อืม
แต่ถึง เป็นหน้าหนึ่งเขาจะติดแบบต้องเด็ดทิ้งเหมือนกันมันเป็นหน้า
เป็นหน้าเป็นฤดูของมัน
เป็นฤดูของมัน
ช่วงเดือนไหนครับพอจำได้
จะมี ช่วง
ที่มันติดดี
ก่อนปีใหม่ปีใหม่จะเยอะ
ปีใหม่ ก่อนปีใหม่นิดนึงก่อนปีใหม่เนี่ยนะมันจะติดลูกดีมาก
ๆติดลูกดีมาก
อืม
อืม
ช่วงนี้
มันเป็นที่อะไรที่ว่าติดลูกไม่ดีกับติดลูกดี น่าจะเป็นที่อะไร
อากาศหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อืมครับผม
คือตอนหลังๆก็คือถ้าเราตัดแต่งปุ๊บมันก็จะออกเลย
อ๋อ
ออกดอกเลยคือตัดแต่งอย่างเดียว
คือตอนหลังเริ่มรู้ทางใช่ไหม
เริ่มรู้ทางก็ตัดแต่งติ่ง แล้วมันรสชาติอร่อย
อืม อืม
อร่อยมาก
คือลุงเล็กเนี่ยปลูกทดสอบรสชาติก่อน
ใช่รสชาติก่อนเราก็ ให้ใครชิมหลายๆคนที่มาเที่ยวเขาบอกโอ้โหฝรั่งนี่อร่อยมาก
ปลูก
ขนาดคนไม่เคยกินฝรั่งนะเขาบอกเขาไม่กินฝรั่งนะเขามาเที่ยว
คนไม่ชอบ
อืม
สวนผมเฉาะให้เขา คนเดียวหมดจานเลยเพื่อนยังหัวเราะมึงไม่กินฝรั่งกินทำไมเขาบอก
อ่า อ่า
เขาบอกมันไม่เคยกินฝรั่งอร่อยอย่างนี้เขาบอก
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
นะ ใช่เขาบอกตัวเขานี่ฝรั่งนี่เขาไม่เอาเลยผมเจอมา
ครับ อืม
หลายคนเลยที่บอกไม่ชอบฝรั่งเนี่ย
อืมชอบทุกลายเลย
ชอบทุกราย
ประทับใจ ปลูก
ให้ใครชิมหลายๆคนที่มาเที่ยวเขาบอกโอ้โหฝรั่งนี่อร่อยมาก ขนาดคนไม่เคยกินฝรั่งนะเขาบอกเขาไม่กินฝรั่งนะเขามาเที่ยว
คนไม่ชอบ
อืม
สวนผมเฉาะให้เขา คนเดียวหมดจานเลยเพื่อนยังหัวเราะมึงไม่กินฝรั่งกินทำไมเขาบอก
อ่า อ่า
เขาบอกมันไม่เคยกินฝรั่งอร่อยอย่างนี้เขาบอก
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
นะ ใช่เขาบอกตัวเขานี่ฝรั่งนี่เขาไม่เอาเลยผมเจอมา
ครับ อืม
หลายคนเลยที่บอกไม่ชอบฝรั่งเนี่ย
อืมชอบทุกลายเลย
ชอบทุกราย
ประทับใจ
ไม่
แล้วครับทีนี้เอาไว้ คนกินชอบลุงเล็กก็ยังไง
ก็เริ่มตอน
เริ่มตอนปีที่ไหนตอนปีเท่าไหร่ปลูกไปปีเท่าไหร่
เริ่ม ปีที่สาม
ปีที่สามคือหลังจากที่ลูกทุกอย่างรสชาติทดสอบดี
ปีที่สาม ทดสอบดีติดลูกแล้ว
ติดลูกแล้ว
ติดลอกเริ่มดีแล้ว
ก็เลยมาตอน
ใช่ใหม่ๆบางคนซื้อผมไปก็บอก
อืม
ก็มีโอ้ของเล็กลูกไม่ติดอะไรเงี้ยแต่ผมไม่บอกสวนนะ
อืม อ่าอ่าครับครับ
ไม่ติด เดี๋ยวไปปลูกเลยพันธุ์นี้
อืมแรก
แต่บางสวนก็ดกเต็มเลยค่ะ
บางสวนนะ บางสวนก็ดกเต็มที่ซื้อไปโอ้ใครว่าไม่ดก มาดูนี่เนี่ยยังพูดได้สวนจ่ามดอ่ะ
ๆอ่า
เขาทำดก
ดก อ๋อครับผมครับผม
ที่พิจิตรอ่ะ เขาบอกใครไม่ดกมาดูที่เขานี่
อืมแรกๆบางสวนที่ซื้อไปบอกไม่ดก
นะ ไม่ดก
อ๋อข่าวออกมาเป็นอย่างนั้น
ใช่ข่าวมาไป
แต่บางสวนดก
บางสวนบอกไม่ดกมาดูที่เขานี่ดกไม่ดกนะ
อ่าอ่าโอเคโอเคครับผม แล้วเป็นมายังไงต่อเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนนี้มันก็
เขาก็
เขาก็ทำลูกขายด้วย
อืม
นะแต่ผมต้นมันน้อย ผมเลยทำแต่กิ่งอย่างเดียวผมบอกลงไปชิมนู่นสวนจ่ามดเนี่ยเขาขายลูก
อืม
มันตอนนั้นโลหนึ่ง150
อืม
บาท
ออกมาแรกๆอืมกี่ปีละ
ใช่
สี่
ประมาณ
เคยทำ2-3 ปีแล้วมั้ง
ของเขานี่ประมาณ
2 ปีกับ
5 ปี 4-5 ปีแล้วนะ
สองสาม
เขาก็ขายลูกมาโดยตลอดใช่ไหม
4-5 ปีแล้ว เขาขายลูกด้วยทำกิ่งขายด้วยตอนนี้
อืมครับผม
เขาขายหลายอย่างตอนนี้ก็มีส้มโอไอ้ ทับทิมสยามเขาก็ทำขาย
อืมอืมครับ
มะนาวนี่
ทีนี้องค์เป๋าซือ
ตอนนี้ก็
ทางลุงเล็ก
พอได้ชิมกันทั่วตอนนี้ ฮือฮากันใหญ่เลย
อ๋อ เริ่มดังตอนปีไหนนะ
เริ่มดังเลยครับ
สามพัน
เริ่มดังเมื่อปีอะไรนะปีที่สี่ที่สามที่สี่เนี่ย
8 ปีตอนนี้อายุต้น8 ปีแต่ดังปีที่สี่
ตอนนี้ ของผมนี่8 ปี
อ่า
ปีที่สี่
ก็คือย้อนไปเมื่อ4 ปีที่แล้วเหรอ
ใช่
เริ่มดัง
เริ่มดังเริ่มแต่ก็ยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่เนี่ยมาดังปีเนี้ยดังมาก
ยังไม่รู้จัก ปีนี้ดังมาก
ดังมากสามพัน
ปีเนี้ยมาต้นปีดังมากเลยครับ
เหตุผลที่ดังเพราะอะไรลุงเล็กคิดว่าเพราะอะไร
อร่อยความอร่อยของเขาไง
คนเริ่มได้กินลูกเยอะ
อืม
ความอร่อยแล้วก็ ลูกก็ ไม่เล็กมากหรอกมันก็ใหญ่
คนได้กินเยอะขึ้น
อืม คนได้กินเยอะขึ้น
คนได้กินเยอะขึ้นตลาดรู้จักเยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกมันก็ยังราคาตอนนี้เป็นร้อยอยู่
ยังเป็นร้อยอยู่
ก็ยังขายอยู่เป็นร้อยอยู่ครับ
พอคนได้กินเยอะก็ปากต่อปาก
ครับผม
ปากต่อปากก็ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ตอนเนี้ยกำลังดัง
คือ
ค่ะ
แล้วลุงเล็กได้ตอนที่ทำพันธุ์เนี่ยได้ขายไปเยอะไหมพูดถึงขายไปทั่วประเทศไหมขายไปเยอะไหม
ก็เกือบเกือบ
หลายพันเหมือนกัน
หลายพันเหมือนกัน
หลายพันกิ่ง
และตอนนี้ทำไมถึงได้หยุดทำไป
ตอนนี้คือมันถูกลงแล้ว
อ๋อทำเฉพาะตอนแพง
ใช่ ก็คือตอนนี้ใ
หลักๆเราเป็นมะม่วงมากกว่า
<laughs> ให้คนรุ่นหลัง
ห้คนรุ่นหลังเขาไอ้นั่นกันมั่ง
อ๋อเราถือว่า
ใช่
สอบผ่านตรงนั้นแล้วผ่านชั้นตรงนั้นแล้ว
สอบผ่านทั้งนั้นแล้วแล้วผมคือฝรั่ง ไม่ถนัดเรื่องทำลูก
อืมครับ
ทำกิ่ง ถ้ากิ่งจริงเนี่ยผมก็แนะนำเพื่อนจากปาจีน
ทำกิ่ง อืม
เขาบอกพี่เล็กทาบสิมัน2
ครับผม
เดือนได้แต่ผมก็เริ่มชุดสองนี่ผมทาบ
อืม
อีกประมาณสัก1,000 กว่ากิ่งชุดแรกได้800เอง
800ชุดแรกเท่าไหร่ชุดแรกครั้งแรกต้น 1,500แล้วพอชุดหลังก็
ตอน 1,500 ครั้งสองก็ 1,500
ตอนแล้วก็ตอน
1,500 นี่ตอนนั้น1,500มาจะเป็นมันได้ประมาณเกือบ2 ปี
อ่า ครับปัจจุบันก็คือให้คนรุ่นหลัง
ช่วงนั้น <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณเขาขายก็ประมาณ100
เขาทำที่เขาซื้อกันไป
100 200แล้ว
อ๋อ แล้วแต่
แต่สวนไหนนะ
แล้วแต่สวนไหน
เออ
ครับ นะแบรนด์เป็นยังไงภาพชื่อเสียงของแต่ละสวน
ก็
ประมาณนี้นะแล้วแต่สวน
เขาก็ชิมว่าอร่อยทุกคนทุกร้านทุกที่อ่ะใครจะชิมตัวนี้คือผมยังเคยบอกกับเพื่อนๆ
แล้ว
หน้าฝนรสชาติก็ไม่ drop ค่ะ
ทุกคนนะถ้าตัวนี้เข้าปุบอีกหน่อย กิมจูก็จะหมดไป
อืม อืมอย่างนั้นเลยเหรอ
นะ ใช่
มั่นใจอย่างนั้นเลยเหรอ
มั่นใจ <laughs> ตอนนี้มันมีฝนหงมี่อีก
<laughs> เออครับผมอีกตัว
ตัวหนึ่งตัวนี้จะดกตัวนี้
ดอกร่วง
ต้องเด็ดทิ้งเลยดกต้องเด็ดแต่เม็ดเขาจะเยอะหน่อย นะ
อืม
คือเรามันอยู่ที่เราทำด้วย คือถ้าฝรั่งให้เม็ด ให้เปลือก ให้เนื้อหนาขึ้นแล้วต้องใส่ 2577ผสมกับ824
ครับ
ให้เขาเข้มข้นมันจะ
อืม
เม็ดจะเล็กลงหน่อย
อืม
นะเข้มข้น
ครับ
เข้มข้นคือ824
อ่ะ
อันนี้ขี้นกกระทา
อืม
เนื้อหนานี่แล้วก็ผมก็ใส่ขี้นกกระทามั่ง
ขี้นกกระทา
อืม
ขี้งัวมั่งแล้วแต่เราหาวัสดุไหนๆได้แล้วเคมีมั่งต้อง
รสชาติ
ผสมใช่ไหม
ผสม
เคมีสลับกับ
คือต้องปุ๋ยเยอะหน่อยฝรั่งอ่ะมันจะให้งามแล้วก็สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์
อืม อืม อืมแต่สลับกับอินทรีย์
สลับ สลับกี่ทีก็ใส่ ผมก็ใส่ อย่างขี้นกกระทาก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งขี้งัวครั้งแต่เคมีก็ต้องใส่เรื่อยๆประมาณสักเดือนหนึ่ง2 เดือนครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมไม่มีคนงานด้วยไง
อ๋อ
คนงานมันเขากลับโควิดกันหมดก็เลย
ไม่เน้นฝรั่ง
ไม่ค่อยได้เน้นนะฝรั่งมะม่วง
มาเน้นมะม่วงแล้ว เพราะเป็นเจ้ามะม่วงของไต้หวันเยอะสุดที่สวน
<laughs> เหมือนเดิมกลับมาเดิม ค่ะ ใช่ครับ
หลักๆเราจะเป็นมะม่วง
ใช่ไหม หลักๆเป็นมะม่วง
ใช่
มะม่วงผมมีหลายประเทศ
ครับผม หลายประเทศทั่วโลกเลยนะอ่าครับ
ใช่ หลายประเทศ
เดี๋ยวทีนี้ฝรั่งปัจจุบันนอกจากหงเป่าสือแล้วเนี่ยที่ลุงเล็กมั่นใจใช่ไหม
ก็ลองลงมาก็เฟินหงมี่
เฟิร์นหงมี่เป็นสีแดงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ สีแดงเหมือนกัน
อืม
รสชาติจะ
แล้วที่สวนมีไหมที่สวนมีไหมที่สวนมีด้วย
ด้อยกว่าหงเป่าซือนิดมีครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ
ครับ
จะลูกจะใหญ่
แล้วมีอะไรอีกครับที่สวนที่นี่นอกจาก
ก็มีหลายพันธุ์ มีแตงโม ซีกัวมีหลายอย่างแต่ผมจะเน้น2
มีเยอะอยู่
พันไง
อ๋อโอเคโอเค
ที่รสชาติมันจัดดี
ครับผม อย่างนั้นให้ลุงเล็กช่วยฝากข้อคิดในฐานะที่เป็นนัก ก็เรียกว่าขยายพันธุ์ไม้ผลแล้วก็ขายจำหน่ายกิ่งพันธุ์ต่างๆว่าทำยังไงลุงเล็กถึงได้ยืนหยัดมั่นคงมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานมีอะไรเป็นข้อคิดสำหรับคนที่
ก็คือ ถ้ากิ่งพันธุ์เราต้องขาย
รุ่นหลังบ้าง
ของแท้เราอย่าไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนอะไรก็ได้พันธุ์
อืม
สายพันธุ์นี้มา เราอย่าไปเปลี่ยน ชื่อสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ นะ
อืมครับ
ของแดงที่นู่นแดงที่นี่มันจะไม่ดีเอาชื่อจริงเข้าไปเลยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอย่างมะม่วงนี่ผมก็ไม่เปลี่ยนนะ
อ๋อ
มะม่วงผมจะเอาชื่อเดิมๆเขาหมดที่ได้มาพันธุ์อะไรผมก็จะบอกเขาอย่างนั้นและส่วนมากผมจะชิมก่อน ถ้าอันไหนไม่อร่อยผมก็ไม่เล่น
ไม่แนะนำต่อ
ไม่แนะนำต่อเอาที่คือเกษตรกรอยู่ได้อะ
อืม
ทั้งลูกทั้งกิ่ง
เกษตรกรอยู่ได้
ใช่
เกษตรกรอยู่รอด
อยู่รอด
ประเทศอยู่ได้
ใช่ ทั้งกิ่งทั้งลูกขายได้
<laughs> อืม
คือไม่ใช่ขายกิ่งได้ลูกขายไม่ได้เงี้ย
โอ้นี่มีจรรยาบรรณ
ใช่เพราะมัน
สูงส่งมากเลย ถ้าที่ฟังดู
ก็คือบางคนซื้อไปแล้ว ทำลูกขายไม่ได้รสชาติมันไม่ได้ไงแต่พันธุ์หงเป่าซือกับเฟิ่นหงมี่ขายได้แน่นอนลูก
อืม อืม อืม
ก็ยังไม่สายหรอกได้อีกหลายปีอ่ะ
ครับ
จะมั้ง
ไอ้นี่คือหลักคิดของลุงเล็กว่าต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าถึงได้
ใช่ซื่อสัตย์ลูกค้าผมขายมาหลายปีแล้วไม้ผล
ยืนหยัด ไม้ผล
ครับ
มาสักกี่ปีแล้วที่ว่า
โหตั้งแต่ปี
อยู่ในวงการ
ตั้งแต่
10 กว่าปีแล้ว
38อ่ะ
อืม
ปี38โดนน้ำท่วมไป
จนทุกวันนี้นะ
จนทุกวันนี้
เออแล้วก็มีลูกสืบทอด
ใช่ผมจะขายแบบมะม่วงส่วนมากจะเป็นพันธุ์ใหม่ๆ
แล้วก็ภรรยาตรงนี้อยู่ในสวน
พันธุ์นอกครับ คือเราไม่ต้องไปขายแข่งกับเขา พันธุ์ใหม่ๆเนี่ย
อืม ครับ
คือเราเป็นชาวสวนจริงๆนะ
อืม
คืออย่างเรานี่ เราตั้งราคาเองให้พอสมควรแต่คนที่ซื้อไป
อืม
ซื้อไปแล้วขาดทุนไหมนะก็เหมือนที่ผมบอกถ้าซื้อตอนแพงนะคุณไปขยาย
อืม
อย่างมะม่วงเนี่ยถ้าเปลี่ยนยอดปุ๊บประมาณ 4-5 เดือนคุณก็เอาทุนคืนได้แล้วใช่ไหม
อืมครับ
ซื้อผมไม่ได้เสียบยอดผมทาบปุ๊บ คุณไปตัดเสียบ ได้เป็น10ต้น10ต้นนี่
อืม
4-5 เดือนคุณก็ขยาย
อืม
กิ่งถูกกว่าผมหน่อยก็ได้แต่คุณได้ทุนคืนเยอะเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
ทุกอย่างเนี่ยก็คือ
เดี๋ยวนี้อย่างนั้นเลยนะ
ใช่ผมขายนี่ผมก็ยืนราคาให้ ยืนราคาคือสายพันธุ์นี่ทำไมลุงเล็กขายแพงผมยืนราคาให้ มือสองมือสามที่ซื้อจากผมไป เขายังได้ราคาอยู่ไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปดำมาเกษตรกรก็ จบทุกคนน่ะ
จบทุกคน
ใช่
วงจรตรงนี้ก็จะ
จากทำ 100 กิ่งคุณต้องเพิ่มทำเป็นพันกิ่งพันกิ่งคุณก็ต้อง
ล่มสลาย
เพิ่ม วัตถุค่าแรงค่าต้นทุน นะต้นทุนขึ้นเยอะทั้งค่าแรงเดี๋ยวนี้ค่าแรงก็หายาก
อืมครับผม
ของ
อืม
ก็ขึ้นอย่างขุยมะพร้าว
90 80 90
กระสอบหนึ่ง80 บาท
ครับ
ค่าแรงค่าอะไรก็ขึ้นหมดค่าแรงผมจ้างวันหนึ่ง500อ่ะคนงานอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่เราพูดตรงๆ500แพงไหมไม่แพงนะ
อืม
คือเราขาย ต้นไม้สักกิ่งหนึ่งเราก็ได้ค่าแรงนะ
อืมครับผม
ใช่ไหม กิ่งสองกิ่งนี่ได้ค่าแรง
ครับ
ที่เราจ้างละ ผมทำไมถึงผมไม่ทำไม้แบบ ไทยๆนะ
<laughs> ครับผม เน้นของสายพันธุ์จากต่างประเทศที่คัดเลือกสรรมาแล้ว
ใช่ ที่คัดเลือกสามแล้วคือ อย่าง พม่าเซงตะลงอย่างนี้
อืมครับ
ฟิลิปปินส์ก็คาราบาวอย่างนี้
อืม
อินเดียก็อาฟองโซที่อันดับหนึ่งของประเทศเขาก็คือ
อืม
เราต้องรวบรวมให้หมดทุกสายพันธุ์คือถ้าอันไหนไม่อร่อยผมก็จะไม่อย่างอินเดียเนี่ยผมก็มีเยอะ
อืม แล้ว ลุงเล็กโทษนะลุงเล็กเรียนจบอะไรมาถึงได้สามารถซื้อจากต่างประเทศค้าขายต่างประเทศ
ผมจบป .4
ป .4 <laughs> แล้วลุงเล็กมียังไงอ่ะมีวิธีมีกลยุทธ์ยังไง
นะ ก็เริ่มแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะทำนะ แต่ผมชอบ
อืม
ไปเจอ
เกษตรเพราะมันยังไงอ่ะ
ด้วยบังเอิญนะ
อืม ครับ
เจอ
ก็คือตอนแรกเห็นไปเที่ยวสวนก็เจอมะพร้าวก็อยากกินเจอผลไม้ก็อยากกินสมัยก่อน
อืม
คือที่ตรงนี้คือบอกตรงๆ5 ไร่นี่ ผมไม่ได้ซื้อ คือผู้มีพระคุณให้ตา
อืม ครับ
ชื่อตามี
อืม
ยายมูลให้ผม
อืม
ให้ที่ผมอะไรเขายังบอก กูให้มึงนี่มึงอย่าไปขายนะกูให้ทำกินกันใช่ไหม
อืมกูให้มึงพูดแบบคำใช้คำแบบหลวงพ่อคูณเลยนะ
ใช่ ใช่
<laughs>
มึงอย่าไปขายกันนะ
เออ
คือนี่บอกตรงๆตาคนนี้นะ แกขี้เมาก็จริง
อืม
มีที่55 ไร่แกไม่เคยขายสัก
ครับ
ตารางนิ้วหนึ่งเลย
อืม
ตารางวาแกไม่ได้ขายแกให้หลานหมดเลยนะเพราะแกลูกแกเสีย
อืม
แกเสียใจตอนแรกลูกแกเป็นทหารและแกตายแกเสียใจก็เลยแบ่งให้หลานคนละ5
อืม
ไร่5 ไร่5 ไร่ บอกให้ทำกิน
อืม
แต่บ้านผมก็ให้ผมคนเดียว
โอ้โชคดีมาก
ให้บ้านละคนเขาบอกเขาเห็นผมพิการไง
อืมครับผม
กูให้มึง นะ
อืมกูให้มึง <laughs> ครับผม
แต่ผมใช้ง่ายไงสมัยก่อนผมก็รับจ้างเขาขึ้นต้นมะพร้าว
อ่า
สอยมะม่วงขาย
อ่า
ผมก็สอยอยู่กับบ้านแกทั้งวันเนี่ย
อืมคือแม้ว่าขาเราไม่ก็ดีแต่เรา
คือ ขึ้นได้
ขึ้นได้
ขึ้นได้ผม
ขึ้นต้นมะพร้าวได้
ได้
โอ้นี่ครับมีความพยายาม
ผมเก็บมะม่วงทั้งวันทั้งอะไรเนี่ย
อืม
สมัยก่อนผมก็เดินได้ผมทำ ออกจาก ทำนาแล้วผมก็เลิกไปก็ไปทำเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายใน
อืมอืมครับผม
ที่บางโพ
โอ้โหนี่ผมขนลุกเลยนะคุณผู้ชมนี่เนี่ยพอดีบังเอิญผมถ่ายด้วย
เมื่อก่อน เริ่มแรกกันอย่างนี้
นั่นไปด้วย ขนลุกเลย
เริ่มแรกกันอย่างนี้ เข้ากรุงเทพครั้งแรกก็ไปบ้านอาไปทำช่างปูนอยู่
อืม อืม
ช่างปูน
ครับ
อยู่ช่างอาอยู่ประมาณสัก พอหน้าทำนาแล้วก็กลับ
อืม
แล้วก็หลังๆมีเพื่อนที่ทำเฟอร์นิเจอร์อยู่บางโพมาชวนไปเป็นลูกน้อง ผมก็ช่างเฟอร์นิเจอร์อยู่ประมาณ20 ปี ประมาณ20 ปี
อืม
แล้วก็ออกจากไอ้นั่นมาตอนนั้นพูดตรงๆเราเริ่ม เป็นหนี้ คือทำผักอ่ะ ส่งมาทั้งบ้านก็ทำผัก เป็นหนี้ธกสล้านกว่า
อืม ล้านกว่า
ผมเริ่มต้น ล้านกว่าบาทไม่ใช่เริ่มต้นจากศูนย์
อืมอืม
ไม่ใช่เริ่มต้นจากศูนย์
ครับ
เป็นหนี้ธกสล้านกว่า
คือเป็นหนี้ธกสล้านฝ่า
ครับ
ทำการเกษตรนะ
ใช่
อืมครับผม
ผมก็รับจ้างทั่วไปสมัยก่อนรับจ้างท่ามั่งอะไรมั่ง
จากนั้นฟองสบู่แตก
อืม
จนหลุดหนี้อ่ะ
อืมตอนนี้หลุดธกสแล้ว
หลุดแล้วครับหลุดมาหลายปีแล้ว
อืมอืมครับแต่ว่าได้ทุนจากธกสครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกทุนกสศนั่นก็คือ เอามาทำผักแล้วเจ๊งแล้วเขาไม่ให้กู้ต่อ
ทำผักแล้วเจ๊ง อืม
เราจะมาทำมะม่วงนี่เขาไม่ให้
เพราะว่าประวัติไม่ดีแล้ว
ใช่ <laughs> ดอกเบี้ยก็ไม่ส่ง
<laughs> ครับผม
10 กว่าปีไม่ส่งดอกเบี้ยเขาเลย
อันนี้เราบอกความจริงนะ
ใช่
ว่าเกษตรกรท่านใดฟังอยู่นะ ก็ต้องต่อสู้ใช่ไหมถึงจะสามารถหลุดหนี้ได้
ใช่ต้องต่อสู้พี่ ผมมีที่อย่าไปกลัวไม่ต้องไปขายที่หรอก
อ่า
พี่ทำถูกช่อง มันได้ตังเอง
ทำถูกช่องได้ตังค์เอง
ใช่ใช่ขยันอดทนคือหน่อย
เออแต่ว่า
คือเราอย่าไป
แต่เราอย่าไปหยุดอย่าไปท้อซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
ผมนี่ที
มันก็เลยค้นพบช่องทาง
คือตอนนั้นนอนน่ะ กลางคืนน่ะผมอยากให้สว่างเร็วๆเพราะผมจะทำงานไง
อืม ครับ
ผมนอนเที่ยงคืนสมัยก่อนนะ
อืม
แล้วก็จะให้สว่างเร็วๆก็คือมันยังไงอ่ะ ก็คือตอนนั้นหนี้เราเยอะธกส.
อืม
เขามาทวงแบบเกือบทุกเดือนเลยพูดตรงๆอ่ะ
อืมตอนที่หลุดหนี้คือทำมะม่วง
มะม่วงครับเริ่มต้นแต่มะม่วงตอนแรกปลูกชมพู่
อืม ครับ
ทับทิมจันทร์
อืมก่อน
แล้วก็แป้นสีทองฝรั่ง
อืมอืม
คือไม่ประสบความสำเร็จคือตอนนั้นเราส่งเขาไง
อืม
ตอนนั้นทับทิมจันทร์โลละ150 200ที่ในกรุงเทพนะ
อืม
ตอนนั้นผมเริ่มมีลูกแล้วไง
อืม ครับ
ผมก็ไปส่งนครปฐมตีให้ผมหัวกระเด็นเลยนะ8 บาท
โอ้โห
เอ้ย 18 บาท ไอ้ลูกรองลงมา8 บาท
แต่เขาขายเป็นร้อย
ใช่เขาขายเขาส่งเป็นร้อยอ่ะ
อืม
ผมไปส่งอบก.ให้80ก็จริง แต่ เอาหัวกระเด็น รองลงมาก็ไม่เอา
โอ้อ่าครับผม
แล้วเราจะไปขายใครอ่ะ ใช่ไหม ก็คือ เราก็ไม่รู้จะทำไงตอนนั้นโหมา ไอ้ชมพู่มีเป็นตัน
อืม
พูดทับทิมจันทร์ตอนนั้นมันก็แพงแล้ว ผมก็ไปเดินตุจักรตอนนั้นชมพู่ทับทิมจันทร์ยังแพงอยู่ในมีแต่อตก.
อืมครับ
ผมก็เลยให้แม่ค้าชิมแม่ค้ายังบอกเฮ้ยชมพู่สีแดงมีด้วยเหรอ
อืม อืม
ผมก็เลยให้เขาชิมเขาบอกหูอร่อย มีต้นไหมเขาจะซื้อต้นผม
อืม
เขาบอกมีเท่าไหร่ส่งให้เขาเลยต้นมัน
อืมอืม
แล้วผมไปขาย เขาให้ผมไปขายลูกที่แผงเขา จากโลละ18 บาท ได้80 บาท
อืม
โลละ80 บาท
ครับ
ผมขายวันหนึ่ง500-600 โล
โอ้
ไม่ได้กินข้าวเลย
ฮะ ขายดีมากเลยนะ
ทั้งวัน ขายดีต้องเราเก็บไปไม่ได้เลือกไงตอนนั้นผมมี3
อืม
คนเอง
อืม
มีคนงานคนหนึ่งแล้วก็แฟนผมก็น้องชายผมแค่นั้นเอง
อืม ครับ
เก็บใส่ถุงแล้วไปคัดที่นู่นไง
อืม
ก็ฉีกถุง ใส่ถุงใส่ถุงคนหนึ่งใหม่ๆเขาก็ยัง ไปซื้อในตลาดอตก.เขาบอกโลเป็นร้อยผมขายแค่80 บาทแต่แตก หัวแตกนิดนึงเขาก็ไม่ต้องคัดไง
ไม่ อืม
ไม่ตูดไม่เน่าไม่อะไรไม่เป็นตำหนิผมก็ให้เขากินแจกเขากินถูกหน่อย
อืม
คือก็ขายได้แต่นั้นแล้วต้นผมก็ คือตอน ส่งให้เขาเลยไหมคะคนนี้
อืมเหมือนค้นพบช่องทางเลย
ใช่
จากตรงนั้นเลยจุดเริ่มตรงนั้นเลย
ใช่ คืออย่างผมตอนนะเขากิ่งหนึ่ง400 500
อืม อืม อืม
มีลูกติดเลยมาไอ้ชมพู่ประมาณเข่ง2 ถัง 3 ถัง
ครับ
เขาไปขาย 2,500 3,000
อืม
เราก็ไปดูเขาขายเขาขายได้เราก็ทำแต่คือ เราก็ไม่ต้องไปติดใจเขาคือเขา ซื้อเราถูก แต่เขา ไปขายแพงคือเขาขายทีละกิ่ง2 กิ่งเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้เอาหมดแบบ เดี๋ยวเขาเหมาเราใช่ไหม
อืมครับ
เราก็อาศัยคือ ก็ต้องส่งให้เขาเลย เพราะเราขายได้
อืม ครับ
เขาไม่เลือก เขาเหมาหมดมีเท่าไหร่ก็หมดก็เลยก็ตั้งใจก็ทำกิ่งมะม่วงมั่งอะไรส่งให้เขาปุ๊บหลังๆนะผมก็ไปเรียนรู้กับเขาแล้วก็ขายเอง
ขายเองทุกพุธพฤหัส
ขายเองเลย พุธพฤหัสแต่เช่าแผงขายเลย
ทีนี้เราคุยย่อๆนะ
มีผล มะม่วงก็ไปขายนั่นชมพู่ก็ไปขายนั่นตอนหลังก็เลิกชมพู่เพราะชมพู่ทำยาก
อืม
ถ้าห่อไม่ทันอาทิตย์หนึ่งก็จบเลย
ครับ
แมงวันทองกินหมด
ขายที่จตุจักรกี่ปีแล้วครับ
ตุจักรหลายปีละ
จตุจักรจนถึงปัจจุบันยังขายอยู่
ยังขายอยู่ครับ
อืมครับ
พุธพฤหัส
ที่ไปขายหลักๆปัจจุบันคือกิ่งพันธุ์เหรอครับ
กิ่งพันธุ์ลูกด้วยถ้ามีลูกหน้ามีลูก
อืม ลูกด้วย อ๋อ
ผมจะเอาลูกมะม่วงไปขาย
กิ่งพันธุ์ที่ขายหลักๆตอนนี้คืออะไรบ้างครับ
ก็ผมมัก มะม่วงไต้หวันทั้งนั้นเลย
ยกตัวอย่างชื่อสักสองสามสายพันธุ์ที่เด่นๆหรือว่าเด่นทุกสายพันธุ์
ก็มี <laughs> ยู่เหวินกุ้ยเฟยมะพร้าว
<laughs> ครับผม
ชินซินจีซือ
มะพร้าวนี่ชื่อมะม่วงนะ
มะม่วงมะพร้าวของปากีสถานแต่นี่
อืม ครับอืม
ลูกหนึ่ง2 โลกว่า
โอ้ลูกละ2 โลกว่า
งาช้างแดง
มีครบเลยตระกูลไต้หวัน
ครับ มีไต้หวันแล้วมีของอินเดียมั่งมีหลายพันธุ์มีหลายประเทศ
อืม คือสรุปว่าที่สวนลุงเล็กเสน่ห์พันไม้เนี่ยเน้นเรื่องสายพันธุ์มะม่วง
ใช่สายพันธุ์มะม่วง
ของเด่นๆของแต่ละประเทศ
ครับแล้วก็ฝรั่งมั่งฝรั่งนี้ผมไปขายเพิ่งได้ปี2 ปีเองตอนนั้นกิ่งไม่ได้ไปขายเลย
อืม
เพราะออเดอร์ที่บ้านหมดเขาจองหมดแล้วไม่ได้ไปขายจุจักเลยไม่ได้ขายเลยผมขายที่บ้านอย่างเดียว
ไม่ได้ขายไหมแต่ว่าพอดีมีความสุขอยู่กับมะม่วง
ใช่ไม่ใช่
<laughs>
กิ่งเนี่ยกิ่งพันธุ์ฝรั่งเนี่ยเขามาเอาที่บ้านหมดเท่าไหร่ก็ไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน
ไม่ทำไม่ทันเลยไม่ได้ไปขายจุจัก
อืมครับผมคือที่เราทำมะม่วงเพราะว่าคู่แข่งแบบเราคือยังไง คือว่าหรือว่าเราถูกโฉลก
คือ ไม่ใช่หรอกมันคือมันดูแลง่าย
อ๋อ
คือเปลี่ยนสายพันธุ์ง่ายเปลี่ยนยอดก็ง่าย
มะม่วง
ใช่แล้วจากพันธุ์นี้ไม่ดีก็เราก็เปลี่ยนเป็นสายพันธุ์อื่น
อืม
ได้คือต้นเดิม
ครับ ครับต้นเดิม
ต้นนี้ไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนยอด
พลิกแปลงได้
ใช่
ต้นเดียว
อ่า
ได้หมดนะครับเอาละครับพอดี
ครับ
ไว้มีโอกาสผมลุงพรจะได้มาเยี่ยมเยียนใหม่วันนี้ขอฝากให้ลุงเล็กฝากข้อคิดถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับในฐานะที่เราขายพันธุ์ด้วย
อืม อืม
อ่ะมีอะไรเป็นข้อคิดบ้างครับ
ทุกสิ่งสายพันธุ์นะ เราอย่าไปกลัวแพงคือถ้าพันธุ์แท้นะพันธุ์แท้ดีจริงอ่ะมันขายได้หมดนะครับคือ บอกพ่อค้าด้วยกันทั้งหมดอย่าไปหลอกเขา นะอย่าไปหลอกว่า ผสมเองหรือทำอะไรเองคือถ้ารับมาจากนอกก็คือเรารับมาจริงๆนะ คือต้องอาศัยพันธุ์แท้ให้ลูกค้า คือเราอย่าไปหลอก
อืม
อย่าไปตั้งชื่อเอง
ครับผม
คือลูกค้าจะสับสน
อืม
แล้วก็พอหลังๆเขาก็จะหมดความเชื่อถือเรานะ คือเราขายเนี่ยเอาพันธุ์แท้เลย แพงก็ว่ากันแพงถูกก็ถูก
อืม
นะ
ครับผม
อืม คือฝาก เพื่อนๆน้องๆทุกคนอ่ะไอ้นั่นไว้นะ
ครับผม อืมอืม ครับ ครับอันลุงเล็กครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือมี ประชาชนเกษตรกรสนใจติดต่อลุงเล็กอยากมาสวน
อยากจะมาดูสวนมาเที่ยวสวนมาดูได้
ครับ
บางอย่างก็มีให้ชิม
อืม
แล้วแต่จังหวะอย่างฝรั่งในบางทีหน้ามีลูกผมก็จะห่อ
อืม
ช่วงนี้ก็มีลูกแต่ไม่มีเวลาห่อแต่มะม่วงอ่ะต่อไปนี้ก็จะมีชิมเรื่อยๆยันพฤษภา
ครับผม อืมครับผม ครับ
เพราะไต้หวันนี่จะช้ากว่ามะม่วงไทย
พฤษภา มาเที่ยวบอกสถานที่นิดนึงครับว่าอยู่ตรงไหนอย่างไร
อยู่ ไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีตำบลกุศรีอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์
ก่อนถึงอนามัยยอด
นะ จับ GPS มาได้ สวนลุงเล็กต้องลุงเล็กนะลุงเล็กสวนเสน่ห์พันไม้นะไทรน้อยนนทบุรี คือจับ GPS มาได้โทรมาถามได้เบอร์โทร
โทรศัพท์ ครับ
0814458792 ครับ โทรมาได้
ขอบคุณครับ
ยัน 4-5 ทุ่มก็ได้
<laughs> ขอบคุณครับลุงเล็กใจดีครับ
ครับก็ผมนอนดึก
ใจดีแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทุกคน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ที่สังเกตดู
ครับ
พอเราตัดปุ๊บมันแตกมาเป็นดอกเห็นไหม
อืมอืม
เนี่ยเป็นดอกหมดแล้วเนี่ยเป็นดอกหมดเลยเห็นไหมจะเป็นดอกเดี๋ยวก็เป็นลูกก็ต้องตัดแต่ง
อ๋อใช่ใช่ อ่า คือ ต้องตัดแต่ง
ครับตอนนี้ผมที่ไม่มีลูกเพราะอะไรผมกำลังตัดแต่ง
เทคนิค อันนี้หงเป่าสือ
ตัวนี้หมดชุดไปแล้ว
ครับ
บทชุดไป
อันนี้มัน ใช่ค่ะช่วงปีก่อนปีใหม่อะมันเยอะ
ครับ เนี่ยนี่กำลังแตกเต็มเลยได้ดอกนั่นแหละพี่เห็นไหมมันแตกใบอ่อนไปนิดนึงก็แตก
อืม
อันนี้มันเริ่มออกชุดใหม่แล้ว
แล้วเห็นไหม เนี่ย
ครับ
คือเราต้องตัดแต่งตัวเนี้ย แล้วมันไม่ คือพันนี้มันไม่ค่อยยืนต้นตาย
อ๋อครับ
อันนี้ผมปีที่8แล้ว
อืม
ถ้ามันไม่โดนไส้เดือนฝอยมันจะอายุยืนค่ะฝรั่ง
อืมถ้าเดือนฝอยคือศัตรูตัวฉกาจ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ไอ้นี่ที่มันต้นนี้มันกิ่งแตก ที่เราต้องตัดแต่งหรือมันเป็นอย่างนี้
มันขึ้นของเองค่ะ
มันเป็นอย่างนี้เองอะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
ตอนแรกๆผมก็ทาบเลย
อืมอืม
คือ ใหญ่ๆเนี่ย
ตอนซื้อมาเป็นกิ่งอะไรก็เรียก
เสียบ
กิ่ง
กิ่งทาบ
ยอด
กิ่งทาบหรือเสียบยอด
เสียบ
กิ่งทาบ
เสียบยอดแค่นี้
ทาบยอดไม่ใช่เสียบกิ่งทาบมาไต้หวันน่ะ
อ๋อ กิ่งทาบ อืม
กิ่งทาบ
กิ่งทาบ แล้วมาถึงก็คือปลูกเลยลงปลูกเลย
ครับ ไอ้กิ่งเสียบยอดนะ มะม่วงกระทาบ
อืม
ก็เขา มาแค่นี้เองยอดคืบหนึ่ง
ไม่ใช่เยอะเคิร์ดหนึ่งยอดขนาดนี้
อืม
อ๋อฝรั่งเหรอ
ซื้อมา ฝรั่งอ่ะ
ครับครับ อืม
เนี่ยพอเราตัดเต็มมันจะต่อแตกอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยดอกทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
เนี่ยให้มันเป็นแตกใบอ่อนเนี่ยมันจะออกหมดอ่ะ
อ๋อ คือเราทำยังไงให้มันแตกใบอ่อนตรงเนี้ยครับ
ใช่
โดมเหรอหรือยังไง
ตัด
เราก็ได้ค่ะตัด
ตัดตัด
โน้มก็ได้โน้มกิ่ง
ก็ได้
แต่อันนี้ไม่ตัดนะมันแตกออกมาเอง
ก็ได้ตัดแต่งก็ได้ ใช่มันแตกเองเพราะมันจะเป็น
เอ่อ
คือเราให้น้ำให้ปุ๋ยถึงนี่ไงเนี่ยติดเต็มเลยพี่นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
อืมอืม
ผมบอกซื้อ
นี่ดอก
กับฝรั่งอื่นมัน
มีหลายรุ่นเลย
ใช่มีหลายรุ่นครับ
อืม
นั่นมันก็เป็นติดลูกแล้วก็มีเนี่ยเล็กๆเนี่ยโทษที
ครับ ครับผม
เท่านี้ก็มีเห็นไหมเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยกำลังห่อเลยครับ
อ๋อนี่ขอได้แล้วนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยห่อได้แล้วครับ
ครับ
เนี่ยอย่างนั้นห่อไม่ได้แล้วเนาะโดนต่อยแล้วครับ อย่างลูกเนี้ย
อืม
ลูกเนี้ย ไม่ดีแล้วถ้าห่อก็โดนต่อยแล้ว
โดนต่อยคือ
แมงวันทองต่อย
ไหนขอชี้ใหม่ครับชี้ใหม่
ครับ
ไม้ชี้ใหม่
ขนาดนี้ครับ
อ๋อนี่คือไม่ได้แล้วเหรอครับเพราะ
ไม่ได้แล้วครับ แมงวันทองต่อยแล้ว
แมงวันทองเขาวางไข่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
แต่ผมก็อาศัยล่ออยู่ไง
ครับ
ใช้ล่ออยู่ นี่มันก็ไม่ใช่ไม่ดกนะดกนี่หลายรุ่นนะพี่ดูตรงนี้ก็มีลูกนะ
อืมอืม
นี่รูดใบนี่ทิ้งเลยพี่รูดเลย
ไหน
รูดทิ้งเดี๋ยวก็แตกใหม่รูดเลยได้ถ่ายไปนี่ง่ายๆ เนี่ยรูดอ่อน
อ๋อ ไม่กล้ารูดครับต้องเจ้าของ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รูดเลยพี่รูด
นี่ครับ